สวัสดีกันด้วยนะคะ อยู่กับป้าหมอ Channel นะคะ วันนี้อยู่เกม Minecraft ก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นแล้วก็โมเดิร์นใต้น้ำด้วยนะคะ ก็หายไปนานกับการสอนสร้างบ้านเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมากลับมาสร้างใหม่แล้วนะคะ ก็มีคนให้แนวทางสร้างบ้านมานะคะ และที่หายไปนั้นก็ขออภัยกันด้วยนะคะ พอดีว่าติดเกม แอล โอ แอล นะคะ โอเค บ้านสไตล์นี้ก็จะมีทั้งเอ่อใต้น้ำนะคะ ซึ่งใต้น้ำเนี่ยห้องน้ำนี้สามารถมองในน้ำได้เลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่ตกปลานะคะ คือบ้านสไตล์นี้จะเป็นแบบโมเดิร์นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีมองมองเอ่อเก้าอี้ที่สามารถมองทะลุไปทางทะเลได้นะคะ โอเค ตอนนี้ยังเป็นหวัดอยู่นะคะ ก็อาจจะมีเสียงเล็ดลอดหรือว่าเจ็บคอหรือไออะไรในคลิปนิดหน่อยก็ขออภัยกันด้วยนะคะ โอเค เราก็ไปดูอุปกรณ์การสร้างกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่จะสร้างก็มีดังต่อไปนี้นะคะ มีบล็อกคอส บล็อกเค บล็อกไม้สองสี แล้วก็บันได slab กระจก แล้วก็ประตูนะคะ เรามาบอกวิธีการสร้างกันเลยนะคะ วิธีการสร้างก็มีดังนี้เลยนะคะ ให้เราใช้บล็อกคอสนะคะต่อยาวไปทั้งหมด สิบแปด บล็อกเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็สิบแปดค่ะ ก็จะได้ยาวประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วมาดูด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นทางนี้นะคะ ยาวไปอีกหกบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คือยาวทั้งหมดเจ็ดบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ยาวไปสามบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตรงนี้ก็ยาวทั้งหมดแปดบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วต่อไปก็ตรงนี้นะคะ ยาวทั้งหมดไปอีกสิบสองบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ โอเค ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะยาวทั้งหมดแปดบล็อกนะคะ เออ ยาวทั้งหมดเก้าบล็อกนะคะ แต่ว่าต่อไปอีกแปดบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ เอ่อ ตรงนี้นะคะ ยาวทั้งหมดเจ็ดบล็อกนะคะ ต่อไปอีกหกบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ แล้วก็ตรงนี้สามบล็อก หนึ่ง สอง สาม โอเค ขั้นตอนต่อไปนะ ให้เราใช้บล็อกคอสนะคะ สูงตรงนี้ขึ้นมาสี่บล็อกนะคะ เอ่อ หันมาทางด้านนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็จะได้สูงประมาณห้าบล็อกนะคะ แล้วก็ตรงนี้อีกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ แล้วก็มุม ทำตรงมุมเลยนะคะ ให้สูงขึ้นมาสี่บล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ่อ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็ยาวมาทั้งหมด แปด บล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แล้วก็วางเสาตรงนี้นะคะ โอเค ต่อ ต่อไปแล้วก็เชื่อมเสากันเลยนะคะ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด อ๋อ ลืมบอกไปนะคะ ส่วนตรงนี้ทุบไปเลยนะคะ จะได้ทรงนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาทางด้านนี้นะคะ ตรงนี้ก็เว้นไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางบล็อกควอตนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็วางไม้ตรงนี้เลยนะคะ สอง อุ้ย วางผิด สาม โอเค แล้วก็วางล่ำเห็นตรงนี้เลยนะคะ เสานี้นะคะ โอเค ชึบ โอเค แล้วก็วางไม้ตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค ขอโทษขออภัยด้วยนะ ตรงนี้วางเป็นกระจกสองบล็อกนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่บล็อกคอร์ส ขออภัยกันด้วยนะคะ ชึบ โอเค แล้วก็ตรงนี้บล็อก โอเค แล้วก็วางไม้ตรงนี้นะคะ จะได้รูปร่างประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็วางสแลบตรงนี้สามอัน แล้วก็ตรงนี้สองนะคะ โอเค แล้วก็ เอ่อ <coughs> วางกระจกตรงนี้สามบล็อกนะคะ โอเค แล้วก็ต่อไปก็วางบล็อกไม้ตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็สแลบ แล้วก็กระจกตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ภายนอกเป็นแบบนี้แล้วนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ก็ให้เราใช้ เอ่อ บล็อก เอ่อ ไม้เบิร์ชนะคะ สีบล็อกไม้ขาวนั่นเองนะคะ วางแบบนี้เข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าพื้นภายนอกกับภายในมันซ้ำกันมันก็จะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ โอเค แล้วก็ใช้บล็อก jungle นะคะ เปลี่ยนตรงนี้ เพราะมันจะเป็นทางเข้าของ เอ่อ การลงชั้นล่างชั้นบนนะคะ โอเค ก็จะได้สามสีแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็วางเสาตรงนี้นะคะ เอ่อ ตรงระหว่างไม้ตรงนี้นะ ที่มันสี่บล็อกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ไม้ เอ่อ ไม้ดำตรงนี้นะคะ เว้นไว้หนึ่งช่องสำหรับวางกระจกนะคะ เสร็จแล้วก็เว้นไว้สองช่องสำหรับทำประตูนะคะ นี่ก็ทุบไปหนึ่งบล็อกนะคะ แล้วนี่ก็วางกระจก แล้วก็ปิดไปด้วยบล็อกควอตซ์เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ใช้บันไดกลับหัวนะคะวาง แล้วก็บันไดกลับหัวตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สแลบ ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้แล้วนะคะ ก็คือเราจะเสร็จถึงภายนอกตรงการดูทะเลแล้วนะคะ โอเค ขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทุบตรงนี้นะคะ แล้วก็วางบล็อกนี้ พอดี จำผิดนะคะ ก็ปิดตรงนี้ด้วย โอเค แล้วก็แก้เสา โอเค เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ล่นเข้ามาอีกหนึ่งบล็อกนะคะ ให้มันขนานกับ เอ่อ เสาตรงนี้นะคะ ส่วนนี้ก็ทุบไป คลิปนี้อาจจะสร้างผิดหลายคลิป หลายหลายรอบอยู่นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่า เอ่อ สร้างสดๆเลยนะคะ โอเค ตรงนี้ก็จะยาวทั้งหมดห้าบล็อกเนาะ โอเค ถูกต้องนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นบล็อกควอตซ์นะคะ แล้วก็ตรงนี้อาจจะเพิ่มกระจกแทนก็ได้นะคะ มืดอีกแล้ว โอเค แล้วก็อันนี้อย่าเพิ่งยุ่งนะคะ เราก็มาทำตรงนี้ก่อนนะคะ เป็นบล็อกควอตซ์ดีกว่า แบบนี้นะคะ แล้วเราก็วางกระจก แล้วก็บันไดกลับหัวตรงนี้นะคะ สลับสองอัน แล้วก็สลับตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค โซนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ ด้านข้างนี้นะคะ เราก็ใช้บล็อก clay วางแบบนี้เลย แล้วก็ บล็อกควอตซ์นะคะ ต่อไปก็เว้นไว้นะคะ บล็อก clay อย่างนี้ แล้วก็บล็อกควอตซ์ โอเค เสร็จแล้วก็วางกระจกนะคะ แล้วก็วางประตูตรงนี้ด้วย โอเค โซนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นโซนด้านในละ อ่ะ ก่อนอื่นเราก็วางบล็อกนี่ก่อนนะคะ บล็อกคอส ปิดให้หมดเลย ชึบชึบ โอเค ตรงนี้นะคะ เราก็ใช้บล็อก เอ่อ บล็อกควอตซ์ปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็บล็อก clay ปิดไปเลย โอเค ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตรงนี้นะคะ ก็ คือตรงนี้จะออกแบบยังไงก็ได้นะคะ ให้มันแบบว่าตามความคิดเราเลยนะคะ ก็ออกแบบอย่างนี้ก่อนละกันนะคะ เสร็จแล้วก็บล็อก clay ตรงกลางก็ได้ แล้วก็กระจกด้านข้างนะคะ โอเค แบบนี้แล้วกัน เสร็จแล้วด้านนี้นะคะ ก็ แล้วแต่นะคะ อันนี้เปิดไปก็ได้นะ ตรงนี้ครับ โอเค ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นทั้งหมด เอ่อ ภายนอกนะคะ โอเค ต่อไปก็มาดูภายในกันก่อนเลยนะคะ ก็ตัวนี้เป็นการแบ่งห้องนะคะ แล้วก็ ใช้บล็อกไม้สีขาวอย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราก็เคลียร์ของก่อน เอาสแลบมานะคะ แล้วก็กล่องหนึ่งใบนะคะ อ่า สแลบอย่างนี้ แล้วก็กล่องสองใบนะคะ โอเค ตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยตกแต่งทีหลังละกัน เนาะ โอเค ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ เรามาตกแต่งตรงนี้ก่อนนะคะ ก็ใช้ เอ่อ บันไดสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ป้ายนะคะ เอ่อ รั้วแล้วก็ เอ่อ อะไรอะ pressure plate นะคะ เสร็จแล้วเราก็วางตรงนี้สองอันนะคะ สองอัน ตรงนี้หนึ่งนะคะ วางป้าย แล้วก็รั้ววาง เอ่อ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ pressure plate วาง ปึ๊บ ก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นที่มองทะเลนะคะ ก็นั่งดูสบายเลยนะ โอ้ โอเคนะคะ พออย่าเพิ่งนอกเรื่อง โอเค โซนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็วางกล่องตกแต่งไว้สำหรับตกปลานะคะ แบบนี้ เอ่อ แล้วก็ใช้ oak leaf นะคะ แล้วก็ glowstone นะคะ อย่างนี้แล้วก็กระพริบอย่างนี้นะคะ ก็จะดูแบบว่ามีสว่างความสว่างมากขึ้นนะคะ แล้วก็บันไดตรงนี้นะคะ กลับหัวไป มันก็จะดูแบบว่ามีรูปร่างรูปทรงที่สวยงามมากขึ้นนะคะ โอเค ส่วนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วภายนอกนะคะ โอเค ต่อไปเราก็ไปทำชั้นบนเลยนะคะ โอเค ชั้นบน ต้องบินขึ้นนะ โอเค ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็ใช้วิธีการตรงนี้นะคะ เว้นมาทั้งหมด ถึงตรงบล็อกนี้นะคะ เอาไปเลย หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ โอเค ตรงนี้ได้แล้ว ตรงนี้ก็สูงทั้งหมดสามบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็บันไดนะคะ นี่ก็ยาวไปทั้งหมดเจ็ดบล็อกเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็บันไดนะคะ ก็บันไดตรงนี้ โอเค จะได้ตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ยาวไปทั้งหมด เอ่อ เจ็ดบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ ทุบไปหนึ่งบล็อกแล้วกันนะคะ เพื่อความสวยงาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ปิดตรงนี้ไปเลยโอเค ตรงนี้ก็จะได้แล้วนะคะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นการทุบตรงนี้เพื่อ แล้วก็เปลี่ยน เพื่อ เอ่อ เพิ่มความยาวนะคะ เพื่อความสวยงามด้วยนะคะ <laughs> มันเกี่ยวไหม โอเค โอเค ตรงนี้ก็ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็ทุบตรงนี้ทิ้งไปเลย ตรงนี้ก็จะแบบมีความกว้างมากขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็วางกระจก เอ่อ ที่เป็นแบบแผ่นนะคะ วางไปเลย ล้อมรอบ ส่วนตรงนี้ก็ปิดไปเลยนะคะ เพราะเราไม่ได้มองตรงนี้อยู่แล้ว โอเค แล้วก็ไม้ด้านในตรงนี้นะคะ สองบล็อกนะคะ แล้วก็กระจก สามบล็อก โอเค ส่วนตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนพื้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ เผื่อว่าอาจจะมีคนไม่ชอบบล็อกควอตไปทั้งหมดค่ะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ ปิดเลย ตกแต่งค่อยว่ากันนะคะ เราก็มาทำโครงบ้านก่อน โอเค ต่อไปก็ต้องเป็นชั้นใต้ดินนะคะ ก็คือชั้นใต้น้ำนั่นเองนะคะ โอเค โอเค ต่อไปจะเป็นโซนใต้น้ำนะคะ เราก็มาหันมาทางด้านนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ห่างประมาณสามบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางบล็อกที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ยาวไปทั้งหมดสิบบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แล้วก็สูงสี่บล็อก ส่วนตรงนี้ก็ยาวไปทั้งหมดสิบสองบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ แล้วก็ไม่ต้องวางเสานะคะ โอเค ส่วนตรงนี้ก็ เอ่อ ยาวทั้งหมดสี่บล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ โอเค ส่วนตรงนี้ก็วางมาอีกหนึ่งบล็อกนะคะ แล้วก็สอง เดี๋ยวเราขออนุญาตกินยา night vision นะคะ แล้วก็แบบเป็น ไม่ต้องมี shader นะคะ มันก็จะได้มองง่ายขึ้นนะคะ โอเค ตรงนี้ก็ยาวไปทั้งหมดอีกเจ็ดบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็เจ็ดนะคะ โอเค แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะสูง เอ่อ ยาวไปอีกทั้งหมดเก้าบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค ตรงนี้ก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ นี่นะคะยาวมา ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะคะ แล้วก็วางเสาด้วย ตรงนี้ไม่ต้องนะคะ วางเสาตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็วางพื้นเลย โอ้ยเจ็บคอ พื้นทางด้านนี้นะคะ แล้วก็วางบล็อก jungle ไปนะคะ วางถึงแค่ตรงนี้พอนะคะ แค่ตรงนี้พอ อ้าว บั๊ก โอเค เหมือนว่าจะมีปัญหานิดหน่อยฮะ โอเค แล้วก็มาทำต่อกันเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบล็อก เอ่อ บล็อก quartz นะคะ อีกแบบหนึ่งเดี๋ยวนะ บล็อกแบบนี้นะคะ เอ่อ Crystal Quartz Block นะคะ ก็วางไปเลย โอเค ส่วนทางนี้ก็วางบล็อกไม้ธรรมดาเลยนะคะ ไม้โอ๊ก
แล้วเจาะห้องน้ำไว้เนี่ย
โอเค โอเค เดี๋ยววางไฟหน่อยจะได้มองเห็น ก็จะได้พื้นแบบนี้นะคะ มันก็จะสีต่างกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็วางไฟไว้ก่อน โอเค โซนนี้นะคะ เราก็ต้อง เอ่อ วางบล็อกควอตธรรมดานะคะ ทางนี้นะคะ สาม แล้วก็ สี่ เดี๋ยวไฟวางไฟก่อน ตรงนี้ก็จะมีเหลือประมาณทั้งหมด สี่บล็อกนะคะ เป็นกระจกนะคะ ตรงนี้ก็วางบล็อกควอตซ์ไปทั้งหมด สามบล็อกนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สูงทั้งหมด สามบล็อกนะคะ แล้วก็ใช้บล็อก เอ่อ กระจกนะคะ ต่อกันมาเลย แล้วก็ตรงนี้ก็อีก สองบล็อกนะคะ แล้วก็ตามด้วยบล็อกควอตซ์ ตรงนี้ก็เป็นกระจกนะคะ โอเค ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เราก็วาง กระจกนะคะ เอออาจจะเพิ่ม glowstone ไว้ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ จะได้เพิ่มความสว่างนะคะ ก็อาจจะดูสวยไปอีกแบบนะคะ โอเค ส่วนต่อไปก็จะเป็น เดี๋ยวเราวาง glowstone ตรงนี้ด้วยนะคะ มันจะได้สวยงาม โอเค ส่วนทางด้านนี้นะคะ เราก็ใช้ เอ่อ บล็อก clay นะคะ ปิดไปเลยนะคะ ปิดเลย นี่ก็บล็อกควอตซ์วางไว้ ส่วนตรงนี้ก็จะตกแต่งยังไงก็ได้นะคะ ให้มันแบบว่า เป็นประตูทางเข้าห้องนอนนะคะ นี่ก็ปิดไปเลย มาถึงตรงนี้นะคะ เราก็ใช้ เอ่อ บล็อกควอตซ์นะคะ วางตรงนี้ เอ่อ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ เว้นไว้สองบล็อก ตรงนี้ก็สามบล็อกนะคะ เราก็วางกระจก หรือว่าจะวางบล็อกควอตซ์ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็วางกระจกแล้วกัน ตรงนี้ก็บล็อกควอตซ์ โอเค ตอนนี้ส่วนข้างล่างก็เสร็จแล้วนะคะ เหลือห้องน้ำที่ตกแต่ง ก็ใช้บล็อกควอตซ์ตรงนี้ปิดไปเลยนะคะ เหลือ เหลือไว้ช่องหนึ่งตรงริมๆนะคะ สำหรับวางประตูนะคะ โอเค อะไรก็ตา <laughs> โอเค ตรงนี้ก็ค่อนข้างมืดอยู่ก็วาง ต่อไปก็จะเป็นถึงขั้นตอนการอุดน้ำนะคะ ก็ ให้เราใช้ประตูนะคะ กับบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อกนะคะ มาอุดด้านบนแล้วก็ด้านล่าง เอาประตูมาก่อน อ๋อ เออ โอเค แล้วก็วางไปอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็สังเกตว่า มันจะเดินได้แล้วนะ เพราะว่าน้ำมันถูกอุดนะคะ นี่ก็จะเป็นทริคอย่างหนึ่งเลยนะคะ โอเค ขออนุญาตวางไฟก่อน ไปให้หมด อุดก่อนมันก็จะง่ายนะคะ ถ้าเราไปสร้างพวกแบบว่า ของตกแต่งบันไดอะไรอย่างนี้ก่อนมันก็จะยากนะคะ นะคะ ถ้าอุดได้หมดก็น้ำก็ มาเต็มนะคะ โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เอ่ออุดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ต้องมาปักไฟแล้วนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวก็มืดนะคะ โอเค นี่ก็วางทับไปเลย ไม่ต้องละ วางทับไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้ oak leaf นะแปะไปเลยอย่างนี้ จะได้สว่างนะคะ แล้วก็ oak leaf ตรงนี้ด้วย แล้วก็ในห้องน้ำด้วยนะคะ ใช้ stone slab ด้วยนะคะ แล้วก็แปะนี้ไปเลยสี่บล็อกนะคะ แล้วก็วางน้ำ เงียบๆๆๆนี่ก็จะสว่างขึ้นนะคะ หรือเราจะเพิ่มความสว่างด้วยก็ได้นะคะ ตรงนี้เพิ่มไฟไป โอเค ต่อไปก็เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนแล้วก็วางเตียงตรงนี้ สองอันนะคะ เสร็จแล้วเราก็หาเอ่อบล็อกอะไรก็ได้นะคะ มาตกแต่ง นี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ glowstone นะคะ วางตรงนี้ แล้วก็ slab ปิดไปอย่างนี้นะคะ บล็อกหนังสืออยู่ไหนนี่ไง วางแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยกล่อง กล่อง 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 โอเค จากนั้นเราก็ใช้ trapdoor นะคะ อ่า นี่ไง ปิดตรงนี้ไปนะคะ มันจะได้แบบว่า สวยงาม <laughs> โอเค ตอนนี้ตกแต่งชั้นล่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราก็จะอุดไปด้วยก็ได้นะคะ ให้มันเป็นห้องไป ก็ประตู นี่จะวางด้วยก็ได้นะคะ โอเค เราก็ต้องต่อไปก็ต้องสร้างบันไดนะคะ เราต้องขึ้นไปชั้นบนก่อน ชั้นบนแล้วก็ต้องเตรียมบันได เอ่อ บันไดสีอะไรก็ได้นะคะ ก็ได้ โอเค ก็เริ่มวางที่ตรงนี้นะคะ วางตรงไหนก็ได้ คือแล้วแต่ บันไดคือออกแบบเองได้เลย ได้เลยนะคะ ว่าติดลิ้นอะ ชึบ แล้วก็ทุบ โอเค บันไดกับหัว แล้วก็นี่ ตรงนี้ก็จะได้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เอา glowstone กับ เอ่อ oak leaf นะคะ มาตกแต่งหน่อย ไม่ต้องเติมก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำชั้นล่างค่ะ ทุบตรงนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็บันไดกับหัว ใช้บันไดกับหัว ก็บันได แล้วก็บันไดกับหัวตรงนี้นะคะ โอเค ตอนนี้บันไดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทุบตรงนี้อีกนิดนึง โอเค นี่ก็ปิดไป โอเค ต่อไปเราก็ต้องมาตกแต่ง เอ่อ ห้องครัวนะคะ ก็ใช้ furnace ก็ได้นะคะ เอ่อ เตาเผานั่นเอง แล้วก็ตัว craft trapdoor นะคะ ปิดตรงนี้ด้วย ตัว craft ไม่ต้อง แล้วก็ใช้ เอ่อ stone slab ก็ได้นะคะ แบบนี้ จะได้รูปร่างประมาณนี้นะคะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ กด Subscribe กันด้วยนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ